ครับ กราบสวัสดีครับผมตุ่นเขาค้อนะ
ครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะขอรับ
ครับสวัสดีครับผมตุ่นเขาค้อนะครับผมวันนี้มาดำปลานะครับแถวสมุทรปราการนะครับอยู่ใกล้ๆงานครับผมวันนี้มาเจอหมายครับผม หมายน่าจะ มีคนมาตกเยอะครับแต่วันนี้ผมมาดำยิงเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับผม มาแล้วครับ น่าจะสิบบวกครับผม ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ไอโด น่าจะสิบบวกครับ ยิงจุดเหมือนเดิมครับจุดคอครับผมทะลุดินไม่ออกเลยครับ นะครับ น่าจะมีสิบครับตัวนี้ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ดำปีเลย ชะโดครับ น่าจะสิบบวกครับตัวนี้ ดำปีเลยครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ดูครับวัด วัดตัวคนกับปลาครับผม กับกับกับอยู่เลยครับ นี่ครับสิบน่าจะสิบบวกได้ครับผม ยิ้มเสียบเลยครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับเผื่อจะมีผลงานเพิ่มเติมครับผม พาภรรยามาตกปลาดำปลา ตั้งแต่เช้า เพิ่งจะได้นะครับ ดิ้นไม่เป็นเลยครับปลา แต้มแรกครับ ตั้งแต่เช้าครับ แอบดีไว้ แต้มแรกครับ ตัดหัวเข้าไป ถ่ายรูปไหม แต้มแรกครับผม ก็เลย พอก่อนครับเดี๋ยวเราไปหมายใหม่ครับผม นี่ก็ตัวหลายโลอยู่ครับผม